สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ฝนมันหย้อย เมื่อกี้อันไปตัดกิ่งไม้ต้นไม้กิ่งไผ่นะคะ แต่งกิ่งไผ่ แล้วก็ตัดนี่ค่ะ ไอ้ฝรั่ง ตัดแต่งกิ่งฝรั่ง บ่ได้เอากล้องลงไปเพราะว่าฝนมันตกค่ะพี่น้อง ขึ้นมาแล้ว นู่นค่ะผลงาน ตรงต้นสำสาน่ะ ต้นจามจุรีค่ะ ตัดต้นจามจุรีนะคะ ฝนมันหย้อยๆ ค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เอากล้องไปตั้ง ตัดต้นไม้นะคะ แต่งกิ่งไว้ตรงใต้ต้นจามจุรีก็เราก็ หรือว่าต้นก้ามปูนะคะ เอาไว้จอดรถค่ะพี่น้อง เวลาฮ้อนๆ แล้วก็นี่ค่ะ ตัดแต่งกิ่งฝรั่งค่ะ ตัดแต่งกิ่งฝรั่งเนาะ เต็มกิ่งนะคะ แล้วก็ตัดไอ้กิ่งไผ่ค่ะ เลาะแขนงกิ่งไผ่ให้ลำมันสวยๆ จะได้สวยงามไม่รกค่ะ นี่ค่ะ กอไผ่แต่งแล้วนะคะ แต่งแล้วก็สวยขึ้นนะคะ ฝรั่งห่อไว้ก็แมลงวันทองค่ะ ดูแมลงวันทอง อันเฮ็ดกับดักไว้นะคะพี่น้อง เต็ม นี่ค่ะ นี่ ฝรั่ง มีแต่แมง ได้สองหน่วยเนี่ยค่ะ จักอีได้กินบ่ได้กิน คิดว่าจะไม่ได้กิน แต่ก็โอเคอยู่ค่ะ ต้องไปปอกเปลือกก่อนค่ะ มื้อนี้บ่ได้เอามีดมา ก็เลยบ่ อันนั้นใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งเสียบเข้าไปจิ้มดูว่ามันลึกถึงข้างในไหม ก็พอได้กินอยู่ค่ะ เอาพอได้มีแฮงเนาะพี่น้อง ว่าจะไปให้ปุ๋ยนะคะ ฝนตก เดี๋ยวจะพักก่อนให้หายเมื่อยก่อนนี่ค่ะ ปุ๋ยไปใส่ต้นอินทผลัมนะคะ ฝนกำลังหย้อย อันปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บอยู่ในน้ำนั่นค่ะ ฝนกำลังตกปรอยๆ ค่ะ พักเมื่อยกินน้ำกินท่าก่อนค่ะ แล้วค่อยไป มากินฝรั่งด้วยกัน ฝรั่ง เดี๋ยวล้างก่อนค่ะ ล้างทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวกินฝรั่งแก้เมื่อยกันค่ะ เห็นหุงบ่เนาะ แสงมันจ้าแต่ เอาผิวๆ ออกค่ะ บ่ได้มีดมาก็เอาฟันนี่แหละ เอาฟันเป็นมีด เรียบร้อยละ กินได้ <laughs> แก้เมื่อยพี่น้อง รางวัลความขยัน เดี๋ยวต้องห่อฝรั่งอีกค่ะ มีหลายลูกที่ยังไม่ได้ห่อ แล้วก็ไปมัดใหม่ เพราะว่าน้ำมันเข้าได้ ต้องมัดให้แน่นๆ ฝนตก มันก็ยังหวานกรอบอร่อยอยู่ค่ะ ขี้ร้ายน้ำใจดี ไป เรียบร้อยแล้ว เราจะไปตัดกล้วยกันค่ะ เอากล้วยไปกินที่บ้าน เดี๋ยว กล้วยสุกแล้ว โอ้ กล้วยมันเต่งแล้ว กล้วยมันพอตัดเครือแล้ว เดี๋ยวไปตัดกล้วยกันค่ะ ไปค่ะ ไหนๆ ก็ตัดแต่งกิ่งไว้แล้วก็ห่อไว้กินสักหน่อยค่ะทุกคน เนี่ย น้ำมันเข้ามา น้ำมันเข้ามาได้ ต้องมัดใหม่ค่ะ อีกลูกนึงค่ะ โอ้ มันเก็บได้แล้ว นี่ค่ะทุกคน ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ เกือบไม่ดูเนาะ อันนี้ก็ต้องห่อค่ะ มีสองลูกก็เด็ดทิ้งลูกนึงค่ะ เอาไว้ลูกเดียวพอ จะใช้ยังไงเนาะ ไม่ให้น้ำเข้ามา ถ้ารัดแบบมัดปากน้ำก็เข้า ถ้าเราจะเจาะรูตรงนี้ล่ะคะ เนาะ น้อยๆ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเราคิดวิธีการใหม่ ทำยังไงถึงจะไม่ให้มันแบบน้ำเข้า เจาะรูตรงก้นถุงค่ะ แล้วก็ เอายังไง เราจะเอายังไงดี เอาเข้าถุง มัดตรงนี้แน่นๆ ไว้ แล้วก็เอา นี่ค่ะ จับถุงด้านนี้เข้ามา เราก็มัดอย่างนี้ น้ำมันไม่น่าจะเข้าเหมือนเรามัดเอาปาก นี่ค่ะ ถือ คอยดู คอยดูว่าน้ำจะเข้าไหม วิธีการใหม่ค่ะพี่น้อง นี่ เก็บฝรั่งไปทานที่บ้านกันจ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ